สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะ มาค่ะ กินกาแฟนำกันเนาะค่ะเด้อ กาแฟดำหอมๆ จ้า กาแฟก็ดื่มเรื่อยๆ ก็มีแฮงเนาะค่ะเนาะ ชื่นใจว่างั้นเถอะ สำหรับคนคอกาแฟค่ะ ถ้าผู้เหลือบ่ดื่มก็บ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ ก็ว่ากันไปตามอันความชอบว่างั้นเถอะปะ ชอบแบบไหนก็ดื่มแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ ข้างนอกก็เป็นนั่นบรรยากาศสีเทาๆ เด้อค่ะ ทางเฮือนเอื้อยนี่ ท้องฟ้าเป็นสีเทาๆ อากาศเย็นค่ะ ประมาณ 2 องศาเอื้อยว่าช่วงนี้ แต่ว่ามันบ่มีลม มันก็เลยเป็นอากาศนิ่งๆ เนาะค่ะเนาะ ถ้ามีลมก็เป็นอากาศเย็นเจี๊ยบเด้อค่ะ หนาว จิบกาแฟเนาะค่ะเนาะ หาเรื่องมาคุยกันก่อน เรื่องแต่มันแวบเข้ามานำมันหัวสมองว่างั้นเถอะปะ เงียบเลยค่ะ เงียบกริบเลย ทางเฮือนเอื้อยตุ๊กตา อันแต่ก่อนมันเพิ่นเฮอจอดฟรีเนาะค่ะเนาะ อันจอดรถเนี่ยค่ะ หน้าบ้านบ่ต้องเสียตังค์ว่างั้นเถอะปะ นำไหล่ทาง แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮอเสียเงินค่ะ เป็นซี่เกือบทุกจุดของนำตัวเมืองเลยค่ะ แต่ว่ามีอันจุดนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ที่ว่ามันบ่ได้จ่ายเงิน นอกนั้นจ่ายเงินหมดเลยค่ะ ทั้งตัวเมือง ทั้งตัวเมือง ทั้งนอกเมืองค่ะ แต่ก่อนเพิ่นว่าอันอยากจอดหม่องใดก็ได้เนาะค่ะเนาะจอดแล้วก็บ่ต้องจ่ายเว้นแต่ว่าเข้าโรงอัน garage ว่างั้นเถอะไปอัน garage นะคะ อันนั้นก็ต้องจ่ายแต่ว่าจอดตามข้างนอกนี่ ฟรีเนาะค่ะเดี๋ยวนี้บ่มีค่ะ เดี๋ยวนี้จ่ายหมดเลย บางที่ก็ห้ามจอด บางที่ก็ถ้าไปจอดแล้วก็ขึ้นเอาอัน ล้อรถขึ้นนำมันไหล่ทางนี่ก็โดนปรับเด้อค่ะ ทางเมืองเอื้อยอยู่นี่ แถวบ้านเอื้อยนี่เดี๋ยวนี้หั้น จอดหม้องเหนือก็จ่ายตังค์หม้องหั้นค่ะ เว้นแต่ในจอดนำมัน ที่ส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ ที่ส่วนตัวก็คืออันทางเข้าโรงรถของตัวเองที่เป็น ที่ดินนั้นที่เราซื้อนำบ้านซี้ค่ะอันนั้นบ่ต้องจ่ายแต่ว่าถ้าไปจอดนำไหล่ทางสองฝั่งนี่จ่ายหมดเลยค่ะต้อง เก็บเงินว่างั้นเถอะปะเก็บเงินแล้วก็มีรถตรวจด้วยค่ะรถที่ว่าอัน มีสแกนนั่นน่ะค่ะไปขี่ มันก็ขับไปแล้วก็มันก็ตรวจมันสิอันเป็น automatic เนาะค่ะเนาะมันสิเข้าไปหมดเลยแล้วก็คนที่บ่จ่ายเงินก็ได้เบอร์อัน เพิ่นเอิ้นเบอร์แต่เบอร์อันเบอร์เสียเงินว่างั้นเถอะปะ เดี๋ยวนี้คนน่ะ เอารถออกไปหั้นไปนี่ก็ต้องได้คิดก่อนเด้อค่ะเอ้ยว่าบ่แม่นมันบ่ได้จอดฟรีเนาะค่ะเนาะลางเทื่อเอาไปถิ้มไว้หมดมื้อก็เสียเป็นหลายหลายบาทเด้อค่ะหลายตังค์ เอ้ยถึงว่าเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนบ่ค่ะเนาะเมืองไทยก็เป็นแล้วแม่นบ่ค่ะบางที่ก็ได้เสียตังค์แล้วค่ะ แต่แถวบ้านเอ้ยนี่ อันนี้ปีที่2แล้วค่ะ แต่ก่อนอันเรือนเอื้อยตุ๊กตานี่มันเยอะอยู่เกื้อกับศูนย์อันที่เพิ่นแข่งอันออกกำลังกายซี้ค่ะออกกำลังกายอันบริหารตัวเอง รถหลายค่ะรถสิมาจอดตอนเช้าตอนแลงเนาะค่ะเนาะเพียบ เดี๋ยวนี้หั้นก็เหี่ยไปเยอะค่ะเพราะว่ามันได้จ่ายตังค์ เพิ่นก็เอาไปมีหม้องจอดเธอแต่ก็เสียเงินเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ยังน้อยว่างั้นเถอะปะ แต่ถ้ามาจอดอยู่ทางฝั่งเรือนเอื้อยนี่มันเสียเงินหลาย อัตราการเสียก็บ่คือกันเด้อค่ะ มันก็เลยดูมันโล่ง ดูถนนหนทางมันโล่งๆไว้ว่าหั้น คิดไปคิดมาก็แปลกดีเนาะค่ะเนาะ มีรถ ขับออกจากบ้านก็ได้จ่ายหมดว่างั้นเถอะปะอยู่ทางนี้นะก็จ่ายหมดทุกอย่างค่ะ บ่มีเลยหม้องเลยที่ว่าน่ะเฮ้ยจอดฟรีบ่มี ไปรถโดยสารก็จ่ายแพงขึ้นเนาะค่ะเดี๋ยวนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นปรับอัตราการนั้น เดินทางมันสูงขึ้นว่างั้นเถอะปะ ขี่รถอันมอเตอร์ไซค์น้อยนี่ก็เสื้อหมวกกันน็อกด้วยค่ะ ถ้าบ่เสื้อก็โดนปรับ <laughs> แถมรถจักรยานนี่บางชนิดก็ต้องใส่หมวกกันน็อก ถ้าบ่ใส่หมวกกันน็อกก็ตำรวจจับก็ได้โดนปรับ ได้ใบอันนั้นอีกค่ะ ได้ไปเสียเงินอีก ประเทศมันน้อยเนาะค่ะเนาะ เอ้ยว่ามันก็เลยมันทั่วถึงอะค่ะ แต่ถ้าเป็นประเทศใหญ่ๆก็ยากอยู่แล้วค่ะเนาะว่าเนาะ เพราะว่าเพื่อคนนำมาทำตามกฎว่างั้นเถอะว่า กาแฟก็นั่งไปนั่งมาแล้วมากินกาแฟเขาก็ได้ ต้มกาแฟไว้แล้วล่ะค่ะ แฟนเอ้ยหั้นออกไปข้างนอก อันเมื่อกี้นี่ไปหาหมู่ หมู่พันอยากเฮือนเฮ็ดงานซอยน้อยนึงค่ะ เอ้ยก็ทำงานมาแล้วเด้อค่ะ ไปเรือกับแฟนทำงานหมดมื้อล่ะ พอดีแล้วเรียบร้อยแล้ว พอดีแฟนเอ้ยสั่งของไว้ งานแล้วอยู่เรือก็เลย <coughs> พันเลยมาส่งเอ้ยตุ๊กตา บอกเธออันโตไปอยู่เฮือนถ้าเอาของซะว่า เพราะว่าก่อนไปนั้นเอาเขียนอันนั้นแล้วพิมพ์ตัวหนังสือแล้วเฮอพันไปเซอร์นำบางจุดไว้เนาะค่ะเนาะ บัดนี้เอ้ยแล้วมาก่อนแล้วพันยังบ่มาส่ง เอ้ยแล้วเอาป้ายอันนั้นออกแล้วก็เลยมาอยู่ ก็ประมาณจักชั่วโมงครึ่งนี่แหละค่ะ พันก็มาส่ง อันรถที่พันส่งของ ก็เอ้ยก็เข้ามาเนี่ย มันเป็นกล่อง มันต้องใช้มื้ออื่นน่ะค่ะ สำหรับกันอยู่นั้น อุปกรณ์แฟนเอ้ยเพิ่นน่ะทำงานอยู่นำเรือมื้ออื่น พอดีหมู่เพิ่นละมาเลย หมู่ผู้หนึ่งก็มาซอย แต่ว่าเพิ่นบ่มีเวลาเยอะ เพิ่นเลยกลับก่อน เพิ่นต้องไปธุระอย่างอื่นอีก แล้วเพิ่นก็มาไกลเนาะค่ะเนาะ บัดนี้แฟนเอ้ยเอ๊ะ แล้วแฟนเอ้ยเลยไปบอกว่า เฮาจั่งมาซอยโต เพิ่นว่า ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยแม่นบ่ค่ะ เพิ่นซอยโต โตซอยเพิ่น เพิ่นก็เลยมาส่งเอ้ย แล้วก็เอ้ยก็มาเอาอันทากล่องอันวัสดุ เพิ่นก็มาส่งเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แฟนเอ้ยยังบ่ฮอดจัก เอ้ยว่าประมาณสัก 2 ชั่วโมงครึ่งแหละค่ะ ก็ฮอดเฮือน เพราะว่าหมู่เพิ่นก็น่ะกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้เห็นโทรมาแล้ว อันกำลังจะน้อยกันแล้ว เพิ่นว่า จะน้อยกันแล้วก็ยังว่าเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงพุ้นนะคะ <laughs> เอ้ยยังใส่ให้ฟังค่ะ คืออันนั้นก็เลย เออ เอา โอเคว่ะ ของมาแล้วเด้อ เอ้ยก็ถ่ายรูปให้เพิ่นเบิ่งเรียบร้อย อากาศเพิ่นเป็นฝนตกรินเมิดมื้อค่ะ มื้อนี้เป็นฝนปรอยๆ นะคะ ฝนตกปรอยๆ เนาะค่ะเนาะ ถ้าอยู่ท่าเรือก็ลมเย็นๆ ซะหนาวค่ะ หนาวเย็น อันเนี้ยมันอยู่นำเหนือเฮือนเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าออกข้างนอกก็เป็นฝนตกเด้อค่ะนี่ ฝนลงอันบ่แม่นน่ะเปียกค่ะ เป็นฝน เพิ่นเอิ้นสิแล้ว ฝนลงเม็ดน้อยๆ นะคะ ฝนตกรินน้อยๆ ฝนฝอยๆ เนาะค่ะ ฝนฝอย ฝนตกอันบ่พอเปียกว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าถ้าย่างอยู่หมดมื้อก็เปียกคือกันค่ะ แต่ก็ดีที่ว่ามื้อนี้มันบ่ค่อย อันทางนี้บ่ค่อยมีลมปานใด ก็เลย